สวัสดี Z Investor นะครับ ต้อนรับสู่รายการเช้านี้มีซิกวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี แล้วก็ NASDAQ นะครับ เมื่อคืนแดงทั้ง สาม ตัวเลย สาเหตุนะครับ หลักๆก็มาจากการที่โควิดระลอกใหม่ระบาดอีกแล้วนะครับ นักลงทุนกังวลนะ แล้วก็หุ้นกลุ่มพวกการท่องเที่ยวสายการบินโรงแรมต่างๆร่วงลงอย่างหนัก ก็เลยพาให้ตลาดลงนะครับ อีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องของการที่ จะมีการขึ้นภาษีนิติบุคคลนะครับ ซึ่งการขึ้นภาษีนิติบุคคลแปลว่าทำให้รายได้ของบริษัทในตลาดหุ้นต่างๆมีโอกาสลดลงได้ในอนาคตนะครับ ขึ้นภาษีเพื่อเอามาช่วยนะครับใช้จ่ายในแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนะครับ ก็แน่นอนเป็นผลลบต่อตลาดหุ้นเนาะ ตลาดก็เลยร่วงลงมานั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของเมื่อวานนี้เนี่ยเราไปดูในส่วนของบอนด์ยิลด์กันบ้างนะครับ พันธบัตร สิบ ปีสหรัฐเมื่อวานเนี่ยก็ ร่วงลงมานะครับ ร่วงลงมาเนี่ยอย่างที่เห็นเนาะ วันนี้เนี่ยก็มีโอกาสร่วงลงมาต่อนะทุกคน แต่ว่าไม่แน่นะครับว่าร่วงลงมาเสร็จตอนกลางคืนอาจจะเด้งขึ้นได้นะครับ แต่ถ้ายังอ่อนทั้งวันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นผลดีกับราคาทองคำ ราคาบิตคอยน์ต่างๆที่พ่วงด้วย ยู เอส ดี นะครับ สำหรับข่าวในตารางวันนี้นะครับ ก็ต้องโฟกัสกันไปที่ในส่วนของการประกาศ ซี พี ไอ ของเงินปอนด์นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ Customer Price Index ก็คือ ตัวเลขเงินเฟ้อนั่นแหละเนาะ บ่ายสองนะครับ ในส่วนของสามโมงครึ่งจะเป็นของยูโรนะครับ ยุโรปเยอรมัน แล้วก็กลับมาที่เงินปอนด์ทีตอนสี่โมงครึ่งนะครับ มีการประกาศ พี เอ็ม ไอ Purchasing Manager Index นะครับ ตัวเลขภาคภาคการบริการนะครับ ซึ่ง หากว่าจะกระทบกับกราฟมากไหม อาจจะนิดนึงนะครับ ไม่น่ากังวลมาก ก็แค่ระมัดระวังนะครับ อพอไปตอนตกดึกเนี่ยทุ่มครึ่งจะเป็นตัวเลขสินค้าคงทน Core Durable Goods นะครับคำสั่งซื้อของสินค้าคงทนประจำเดือนกุมภาที่ผ่านมาของ ยู เอส ดี นะครับ และก็สามทุ่มเป็นคุณพาเวลออกมาพูดต่อคณะกรรมาธิการนะครับของในส่วนของวุฒิสภานะครับเล่าเกี่ยวกับมุมมองเศรษฐกิจต่างๆ รู้สึกคุณเยเลนก็ออกมาพูดเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยน่าติดตามดูมากกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ และสามทุ่มครึ่งตัวเลขสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์นะครับ ในส่วนของข่าววันนี้มีประมาณเท่านี้นะ แล้วก็ข่าวนอกตารางอื่นๆเนี่ยเช็คให้แล้วนะครับ วันนี้ยังไม่มีอะไรน่าที่จะ เป็นประเด็นมากนักนะครับ ก็เลยขอข้ามไปเลยละกันไปดูกันที่ Daily Brief นะครับของเราในวันนี้นะอ่าอ่านี่นะครับลืมเปลี่ยนอ่ะนะครับ Daily Brief ของเราวันนี้นะครับ ก็ทองคำนะครับเรายืนยันว่าให้รอไปก่อน ส่วน Bitcoin กับยูโรเนี่ย อี ยู นะครับ ไม่หลุดกรอบน่าจะเล่นบายสั้นๆได้ไปดูกราฟกันนะครับ อทองคำเนี่ยต้องบอกว่ายังคงไซด์เวย์เหมือนเดิมนะยังไม่หลุด ตามกรอบที่เราให้ไว้นะครับ จะมีกรอบบนเนาะกรอบกลางตรงนี้แล้วก็ไปถึงกรอบล่างนะครับทองคำยังคง sideway อยู่ในกรอบกลางไปจนถึงบนนะยังอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อวานแตะลงมาถึง หนึ่งเจ็ดสองห้า นิดนึงแล้วก็เด้งนะครับก็รอดูกันแล้วกันนะครับยังไม่แนะนำให้เล่นอะไรทั้งสิ้นนะครับทองคำมีโอกาสเหวี่ยงทางไหนก็ได้นะช่วงนี้ต้องระวังเพราะ sideway มาหลายวันแล้วเหลือเกินนะครับถ้าเวลาพุ่งน่าจะมีพุ่งแรงเลยนะครับเพราะก็อาจจะรอปัจจัยต่างๆมาหนุนนะครับ เพราะงั้นทองคำผ่านไปก่อนนะอย่าเพิ่งเล่นนะครับใจเย็นๆนะครับค่อยเล่นทีเดียว ในส่วนของต่อมา Bitcoin แล้วกันนะครับ Bitcoin เนี่ยก็เมื่อวานนี้นะครับ เหมือนจะขึ้นได้นะครับแต่ก็ลงตอนช่วงท้ายวันนะครับพอมาตอนนี้เช้าวันนี้นะขนาดนี้นะครับช่วงสายๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเรามอง Bitcoin นะครับอยู่ในกรอบสั้นๆโซนนี้นะครับ บนกับล่างกรอบนี้นะ เส้นสีแดงคู่ขนานสองกรอบนี้นะครับถ้าเราเชื่อว่าโอเคมันอยู่ในกรอบนี้นะ มีโอกาสนะครับเป็นไปได้ที่วันนี้ Bitcoin จะเด้งกลับขึ้นไปที่กรอบบน สั้นๆตรงนี้นะครับระยะสั้นๆตรงนี้ก่อน นะเพราะฉะนั้นวันนี้เลยเรามองว่าเฮ้ยน่าจะบายตามแล้วปิดสั้นๆได้นะครับทุกคนก็เป้าอยู่ที่ ห้าหกสองแปดห้า จนถึง ห้าเจ็ดหนึ่งสองศูนย์ วันนี้เล่นสั้นๆนะครับแต่ถ้าหลุด ห้าสองห้าเก้าแปด เมื่อไหร่คัดทันทีนะครับเนาะก็เป็นการเล่น day trade นะครับเราต้องมี stop loss ชัดเจนด้วยนะ ในส่วนของ อี ยู นะครับก็เช่นเดียวกัน อี ยู เนี่ยนะ จะเห็นว่าเนี่ยครับเป็นกรอบบนนะที่ให้ไว้เมื่อมานานมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าราคาวิ่งอยู่ในกรอบนี้แล้วก็กรอบล่างอยู่ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาลงมาอยู่ที่กรอบล่างละก็ถ้าเรามองว่านี่คือกรอบไซด์เวย์นะครับแปลว่ามันอาจจะมีโอกาสเด้งขึ้นของราคาได้ณจุดนี้นะครับแบบสั้นๆนะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่หลุด หนึ่งจุดหนึ่งแปดสามหนึ่งแปด เนี่ยโซนนี้มองว่าน่าบายเก็บขึ้นไปสั้นๆปิดตรงไหน หนึ่งจุดหนึ่งเก้าศูนย์สามแปด ใกล้ๆเลยนะครับก็ลองดูแล้วกันแต่ถ้าหลุดเมื่อไหร่เนี่ย cut loss ทันทีนะครับถ้าหลุด หนึ่งจุดหนึ่งแปดสามหนึ่งแปด เนี่ยตัดขาดทุนทันทีนะเพราะฉะนั้น stop loss เราสั้นนะครับแล้วก็ ที พี เราค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเมื่อเทียบเป็น risk ratio แล้วเนี่ยนะครับ risk reward ratio เนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับทุกคน ก็เลยเอามาฝากกันในวันนี้นะครับโอเค ครบแล้วนะครับ Daily Brief ในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับทาง ZFX Thailand นะครับพิมพ์ว่า ZFX Thailand นะครับ Facebook YouTube ถ้าเป็นใน YouTube ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับโอเค ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีกับการเทรดในวันนี้ Daily Brief ของเรานะครับเช้านี้มีซิกมีเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ